วัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาป้อนออเดอร์ผลไม้นะคะน้องใบเฟิร์นเลิกงานแล้ว
เฮ้ย ไปก่อน
เฟิร์นสวัสดีค่ะก่อน
ไปก่อน
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
เร็วเร็ว จ้าดิ
จ้าสวยก่อนเร็ว
จ้าสวย จ้าสวยเลยถอย
จ้าสว
ไป
ย
เรื่อยเรื่อย
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณออเดอร์จากคุณพ่อปัญญานะคะกับขอบพระคุณคุณแม่ปริมนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ May ขอบพระคุณคุณแม่อริสานะคะ ที่เมตตาออเดอร์ให้กับน้องใบเฟิร์นขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนานะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ผลไม้เราก็จะมีเป็นมะม่วงแล้วก็แตงโมนะคะ โอ้โหโอ้ยร่วงร่วงร่วง <coughs> วันนี้ไม่ได้ทานออเดอร์ก่อนออกทำงานนะคะ ก็จะได้ออเดอร์หลังเลิกงาน เต็มตะกร้าเลยนะคะ วันนี้ตอนเช้าก่อนออกไปทำงานนะคะ ก็ไม่มีออเดอร์เนาะนะคะ ยังไงแม่ควานก็ฝากช่องเล็กๆนะช่องพังประกายแก้วของเราด้วยนะคะ เริ่มไลฟ์ตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ ก่อนน้องออกไปทำงานนะคะ ช่วงเช้าตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มาเริ่มไลฟ์ตั้งแต่6 โมงเช้าคุณพ่อคุณแม่เข้ามาสนับสนุนผลไม้สมทบทุนอาหารน้องใบเฟิร์นได้นะคะ วันนี้น้องก็เลิกงานแล้วนะคะแม่ควานก็จัดออเดอร์ให้นะคะ วันนี้อนุโมทนาบุญคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีคุณพ่อปัญญา มีคุณแม่ปริมนะคะ แล้วก็คุณแม่ May และคุณแม่อริสานะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่คุณพ่อด้วยนะคะ เฟิร์นได้กินแล้วนะคะ เพลงมันเชียวกินไปด้วยเต้นไปด้วยบอกเฟิร์น <coughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็แม่ควานก็จะปิดคลิปเลยเนาะเดี๋ยวเพลงยาวนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปไม่ได้นะคะ ติดลิขสิทธิ์ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจช่องพังประกายแก้วในคลิปหน้าไลฟ์หน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ